ท่านครับท่านต้องการลูกน้องติดตามไปที่นั่นด้วยไหมครับ ไม่จำเป็นหรอกฉันแค่ไปสำรวจเฉยๆนะ แต่ทางเข้านี้ก็อยู่ในอาณาจักรของนายดังนั้นฉันอยากจะให้นายปกป้องมันและป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกบุกรุกเข้าไป หากฉันเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งที่ยากจะต่อกรฉันจะรีบกลับมาทันที นายท่านโปรดวางใจเถอะ ข้าจะปฏิบัติตามคำสั่งของนายท่านอย่างสุดความสามารถขอรับ โอ้ ช่างเป็นสถานที่ที่สวยงามจริงๆ ทิวทัศน์ที่นี่แตกต่างจากโลกอย่างสิ้นเชิง เอาเป็นว่าใช้สิ่งนั้นก่อนดีกว่าเนอะ เปลี่ยนแปลง skill ใช้งานการมองเห็นที่สับสนคำสาปต้องห้ามแห่งความมืดดวงตาธรรมดาไม่สามารถมองเห็นผ่านภาพลวงตาของคุณได้และคุณสามารถแฝงตัวเข้าไปที่ไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการ หนังสือ skill เล่มนี้เป็นของที่ drop มาจากรางวัลคลื่นปีศาจก่อนหน้านี้และมันมีประโยชน์มาก อันดับแรกไปดูที่ที่ดูใหญ่โตก่อนแล้วค่อยหาข้อมูลว่าจะไปที่ไหนต่อ นายท่านดูตรงนั้นสิมีเมืองใหญ่ด้วย คนพวกนี้สูงมากโชคดีที่พวกเขาไม่รู้ว่าฉันเป็นใครและฉันยังสามารถเข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูดมันอาจจะเป็นเพราะความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลของฉันดีขึ้นหรือเปล่าเนาะพระพระเจ้าของข้าดูนั่นสิ วิหารละ ดูเหมือนว่าคนพวกนี้จะเป็นผู้ศรัทธาของดาวรุ่งนิรันดร์ ดาวรุ่งนิรันดร์เธอคือเทพเจ้าแห่งคลาสเสริมใช่ไหม ใช่ครับดูเหมือนว่าความทรงจำของท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว แม้ว่าฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับวิหารนั้นแต่เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเรื่องใหญ่ฉันจึงตัดสินใจไม่ไปที่นั่น พระเจ้าของข้าพวกคนที่อยู่ตรงนั้นพวกเขากำลังพูดอะไร ดูเหมือนว่าคนกลุ่มนั้นจะเพิ่งออกมาจากอาณาจักรลับและได้คาถาที่หายากมากมาแล้ว ดูเหมือนสิ่งนั้นจะทรงพลังมากคนอื่นก็เลยอิจฉาพระเจ้าของข้าถ้าจำไม่ผิดคาถานั่น มันคล้ายกับคาถาที่ท่านใช้ตอนนั้นมาก ฮะ รูปแบบของไอเทมชิ้นนั้นมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวมากมีเพียงสมาชิกของผู้ศรัทธาของท่านคนนั้นเท่านั้นที่สามารถใช้สิ่งนั้นได้ เพลิงมรณะ เซซิดา ขอโทษนะคาถาที่นักเวทถืออยู่ตอนนั้นได้มาจากไหนกัน ฮ่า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 ไม่รู้หรอกเหรอ นั่นคือรางวัลที่ล้ำค่าที่สุดในอาณาจักรลับคาถาของเทพเจ้าปีศาจ หรือที่รู้จักกันในชื่อความอัปยศของเซซิด้ายังไงล่ะ แล้วเซซิด้าคืออะไร โอ้ นั่นคือบอสสูงสุดของอาณาจักรลับนี้ ว่ากันว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นลูกน้องของเทพเจ้าปีศาจและต่อมาถูกเทพเจ้าปราบปรามและถูกคุมขังอยู่ที่นั่นแหละ พระเจ้าของข้าเกรงว่าจะเป็นเซซิด้าจริงๆ ยังไงดีล่ะเราเราควรทำไงดีเราควรไปช่วยเธอไหม ฉันต้องการคาถาของเทพปีศาจเหมือนกันฉันต้องทำยังไงหรอ อ๋อเจ้าเป็นมือใหม่หรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเจ้าต้องการเข้าไปในอาณาจักรลับนี้ก็มีทางเดียวเท่านั้น จ้างเราหนึ่งพันเบรินเดี๋ยวเราจะพาเจ้าเข้าไปเอง หนึ่งพันเบรินเท่ากับเท่าไหร่กันนะสกุลเงินที่นี่สินะ แล้วฉันจะไปหาสิ่งนั้นได้จากที่ไหน skill ใช้งานการมองเห็นที่สับสนคำสาปต้องห้ามแห่งความมืด ดวงตาธรรมดาไม่สามารถมองเห็นผ่านภาพลวงตาของคุณได้และคุณสามารถแฝงตัวเข้าไปที่ไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการ skill นี้ใช้มานาต่อเนื่องเพื่อสร้างภาพลวงตาคำอธิบาย skill บอกว่าดวงตาที่ธรรมดาไม่สามารถมองผ่านภาพลวงตาได้ดังนั้นก็น่าจะเจาะจงเฉพาะกลุ่มได้ใช่ไหม นั่นมันหนึ่งพันเบลิน น้องชายค่อยคุยกันง่ายหน่อย เอาละเอาละตามพวกเรามาเร็ว อาณาจักรลับบ้านวิญญาณของแม่มด เส้นทางที่นี่ซับซ้อนมากและหลงทางได้ง่ายเมื่อเข้ามาครั้งแรกหากเจ้าบังเอิญวิ่งไปผิดทางและต้องการความช่วยเหลือจากเราเจ้าก็ต้องจ้างเราเพิ่มเข้าใจไหมล่ะ <laughs> ข้าสามารถล่อให้เจ้านี่ติดกับดักได้แล้วค่อยช่วยเขา ทำแบบนั้นข้าก็จะได้เงินเพิ่มอีก เฮ้ได้ยินที่ข้าพูดไหม เขาเขาหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ เอ๊ะเอ๊ะถุงเงินเมื่อกี้มันหายไปแล้วมีใครเห็นบ้างไหม พระเจ้าของข้าไม่ผิดแน่นี่คือดินแดนของเซซิดาเดิมทีมันถูกเรียกว่าเมืองบทเพลงแห่งความตายแต่คนเหล่านั้นเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านวิญญาณของแม่มดฉันคุ้นเคยกับเส้นทางทุกเส้นทางที่นี่มากและเป็นไปไม่ได้เลยที่ข้าจะจำผิดถ้าอาณาจักรลับไม่ถูกบิดเบือนหรือเปลี่ยนแปลงเซซิดาก็น่าจะอยู่ที่นั่น ห้องสมุดของเซซิดา ที่นี่คือที่ที่เธอมักจะอยู่มากที่สุด เซซิดาปรากฏตัวออกมาแล้วขอรับ เอออะไรกันเอออะไรกัน เซซิด้ากล้าดียังไงมาดูหมิ่นพระเจ้าเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ไอ้พวกสีฟ้าอย่าคิดว่าข้าจะยอมโดนรังแกนะ ถ้าไม่ใช่เพราะผนึกข้าจะทำลายชีวิตของพวกแกให้เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ข้าได้สติเมื่อได้เห็นท่านเทพเจ้าแต่ทำไมเซซิด้า เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนไอ้พวกสีฟ้า พระเจ้าของข้าหรือว่าจะเป็นเพราะภาพลวงตา สลายภาพลวงตา ถ้าทำแบบนี้จะได้ผลกับเธอหรอ เอ๊ะเอ๊ะ พระเจ้านั่นพระเจ้าของข้านี่ นี่ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เป็นเพราะคำสาปต้องห้ามจริงๆด้วยสินะ เงยลืมคลายคำสาปปรากฏว่าเป็นท่านจริงๆและนอกจากนั้น ข้าก็มาด้วย เจ้า เจ้าสารเลวผิวสีฟ้า เออคือฮันอินมันตัวสีฟ้าแหละ อืม